ลิซ่า ลลิษา ห่มเพชร 22 ล้าน คนมองทั้งงาน ลิซ่า แบล็คพิงค์ หรือ ลิซ่า ลลิษา มโนบาล สมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปอย่างเคป๊อปวงแบล็คพิงค์ก็ได้สร้างความฮือฮาทิ้งไวรัลไว้ในโลกออนไลน์ เมื่อเธอนั้นปรากฏตัวเชิญร่วมงานในรางวัลบุลการี ออโรราอวอร์ด ซึ่งจัดขึ้นที่เกาหลีใต้เป็นครั้งแรกที่โรงแรมหรูในกรุงโซล โดยงานนี้ลิซ่าได้เข้าร่วมในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลก หรือ GBA ของบุลการี และเป็นหนึ่งในผู้เชิญรางวัลของงานค่ะ หลากสื่อของเกาหลีเองรวมไปถึงในโลกออนไลน์พากันตกตะลึงในความงามของลิซ่าและชุดเครื่องเพชรบุลการีที่วิบวับกระแทกสายตานับตั้งแต่ที่ลิซ่าเดินเข้ามาในงาน สื่อรายงานว่าชุดเครื่องเพชรของบุลการีที่ลิซ่าใส่มาเฉิดฉายในงานนี้ มีราคามูลค่ารวมกว่า 20 ล้านบาท โดยสร้อยรูปทรงงูประดับเพชรรุ่นซุปเปอร์ทีมีราคาประมาณ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 11.4 ล้านบาท กำไลข้อมือเพชรราคา 290,000 ดอลลาร์ รวม 2 ชิ้นนี้ก็กว่า 22 ล้านบาทแล้ว ในส่วนของชุดราตรีเรียบหรูสีขาวมุกจากวิเวียน ในราคา 6,705 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2.54 แสนบาท สำหรับเส้นทางการได้เป็นแอมบาสเดอร์ระดับโลกของบุลการีซ่านั้น ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 2020 ทั้งแบรนด์ประกาศแต่งตั้งลิซ่า แบล็คพิงค์ให้ขึ้นแท่นเป็น GBA ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเหล่าแฟนคลับอย่างมาก ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำกระแสฮิตของอุตสาหกรรมเคป๊อปที่ซึมแทรกแผ่กระจายเข้าไปเป็นหนึ่งวัฒนธรรมของเคป๊อปคัลเจอร์ระดับโลก ภาพโฆษณาและภาพแฟชั่นเซ็ตของสาวลิซ่ากับเครื่องประดับอัญมณีในคอลเลกชันนี้ กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ และได้รับเสียงชื่นชมอย่างหนาหู ซึ่งแฟนคลับต่างตะลึงพรึดกับรูปลักษณ์และสไตล์ของสาวลิซ่า จากศิลปินเกาหลีเคป๊อปสู่แอมบาสเดอร์สากลระดับโลกค่ะ